คราวน้ำมากหลากมาประกินมด นี่เป็นกฎความจริงเรื่องหิงสา พอน้ำลดแปรนดินมดกินปลา ผูกเวราปลามดไม่หมดภัย ผลสุดท้ายพ่ายพังกันทั้งสอง เพราะสนองเวรติดผิดวิสัย โดดน้ำโคลนรดร่างหลังเหนือใคร ไม่วิไลตัวตนกมลทิน คิดหาช่องปองหมายทำลายล้าง เสมือนอย่างเอาค้อนตีก้อนหิน สนั่นเพลียงเสียงดังฟังได้ยิน สลาวินแหว่งค้อนก็กร่อนไป เขาทำร้ายฝ่ายเราร้ายต่อ ผิดระบอบแง่นแง่กันแก้ไข คิดปลดตัวชั่วร้ายหมายกำไร จะโศกภัยพินาศกลับขาดทุน การผูกจิตคิดปองจองเวรวาย เวรกรรมไม่ระงับแต่กลับหมุน พัดเบียดเบียนเวียนวนกันเป็นจุน ไม่มีคุณประโยชน์โทษอนันต์ พระพุทธองค์ทรงตรัสดำรัสสอน ให้นิกรพ้นทุกข์สุขสุขสัน ห้ามสนองปองร้ายทำลายกัน แนะให้หันหาหลักสามัคคี อย่าปลื้มใจชัยโยด้วยโทสะ ทางชำนะชั่วช้าระราศี เอาใจคนเลวทรามด้วยความดี คนตนีชนะได้ด้วยให้ทาน ชนะคนโกรธได้ด้วยไม่โกรธ อวยประโยชน์ตอบแทนเป็นแก่นสาร คนพูดเท็จวาทะร้ายระราน จงอ่อนหวานกำจัดด้วยสัจจัง การต่อสู้รู้สร้างทางชนะ ตามคำพระมุนีย่อมมีหวัง รักษาชัยไมตรีอยู่กี่รัง ช่วยฉุดรั้งโลกาสถาพร ทั้งเวรภัยระงับกลับแห้งเหือด มิดูเดือดเลือดหลั่งเชื่อฟังสอน บรรดาชัยในโลกย่อมโยกรอน ไม่แน่นอนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนวน ปราบศัตรูผู้ร้ายข้างภายนอก ด้วยดาบหอกลูกปืนสักหมื่นหน ถึงมีชัยใจยังคิดกังวล เกรงชาติชนผู้แพ้จะแก้ตัว ทำอะไรใจเต้นไม่เป็นสุข บังเกิดทุกข์ขนพองสยองหัว แม้นจะมีอำนาจก็หวาดกลัว เพราะทำชั่วเวรสุมกัดกลุ้มใจ ชำนะตนหนเดียวเจียวประเสริฐ มีคุณเลิศล้ำมนุษย์ผุดผ่องใส เป็นหนทางระงับดับเวรภัย ดำรงชัยเช่นนั้นนิรันดร ใครประสงค์มีชัยไม่อยากแพ้ ชัยเที่ยงแท้ควรทำตามคำสอน ของสมเด็จมุนินพระชินวร มุ่งรานรอนผจญใจตนเอ่ย